ทุกคนคะ เมื่อคืนนี้ บ้านเรามีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น ดูตาข่ายเลยค่ะ ตาข่ายแบบ มันจะต้องอยู่แบบอยู่เนี่ยบนอย่างเงี้ย คือมันจะต้องอยู่ตามรั้วปิดเอาไว้ไม่ให้ไก่บินออก แล้วก็มีประตูเหล็ก ที่แบบจะปิดเอาไว้ตรงทางเข้า ไม่ให้หมาเข้า แต่ตอนนี้ตาข่ายคือตาข่ายมันตกหมดเลย แล้วนี่คือ หนึ่งศพ ศพแรกที่เหลือครึ่งตัว เป็นลูกไก่ ลูกไก่ชน อันนี้คือพวกที่รอดตายนะคะ ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สองโอ้ถึงว่าทำไม เจ้าของโกรธมาก เพราะว่า พ่อไก่มันตาย แล้วดูแบบ ถึงว่ามันโกรธมาก เพราะว่าไก่มันตาย คือลูกไก่เนี่ย มันโดนหมากัดมาหลายรอบแล้วหลายคอกแล้ว แต่มันก็แค่โมโห แต่ครั้งเนี้ยมันแบบว่า มันไปหยิบหัวแก๊สอะหัวแก๊สเก่ามาแล้วมาขว้างใส่หมา คือแบบมันกะว่าจะฆ่าหมาทิ้งเลยอะ และนี่ ตัวที่สามเป็นไก่ไข่นะคะ ไก่ไข่ที่เลี้ยงไว้กินไข่ที่บ้าน แล้วก็จะสำรวจอีก ตัวที่สามผ่านไป พวกรอดตายก็จะแอบอยู่ตาม พุ่มไม้ใบหญ้า มาอีกแล้ว นี่คือตัวที่สี่ นี่เป็นแม่ไก่นะคะ แม่ไก่ชน ที่แบบว่า เขาเพาะลูกไว้อะไว้ตีอะแต่ตอนนี้คือมดขึ้นเต็มเลย สี่ตัว ตัวที่ห้า ก็เป็นลูกไก่ เหมือนกัน นี่คือแบบเป็นคอก เป็นเล้าไก่ที่สร้างเอาไว้นะคะ ตอนแรกคือจะสร้างไว้เลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็ ต้องมาตามเก็บซากเองนะคะ ก็เลย เป็นศรีภรรยาเราก็ต้อง มาเก็บให้สามี เพราะว่าสามีโกรธหมามาก ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ